สวัสดีครับ วันนี้ CHANG MOTO เราก็มานำเสนอสินค้าคุณภาพเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มานำเสนอเป็นหมวกกันน็อกของ ARAI นะครับ ตัวนี้ก็ จะเป็นตัว Limited นะครับที่จะ ออกมาปีละ1ครั้งของ ARAI นะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น เป็นลาย TT นะครับ ตัวนี้จะเป็น TT 2020 นะครับจาก ARAI นะครับ รูปร่างหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เป็นลายใหม่ครับ เป็น Limited TT ปี 20 นะครับ 2020 นะครับ ตัวนี้ก็จะอยู่ในหมวกรุ่นท็อปของ ARAI อยู่แล้วนะครับ เป็นตัว RX-7V นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหมวก Full Face นะครับ ก็รู้จักกันดีอยู่แล้ว RX-7V นะครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงตัวลายของหมวก TT 2020 กันละกันนะครับผม ตัวนี้ ถ้าเห็นก็จะเป็นหมวกกันน็อกสีเงานะครับ เป็นสีเงาเลย หลักๆก็จะเป็นพื้นดำนะครับ มีเป็นดำมีตัด เทานะครับ แล้วมีทองนะครับ และตรงในสีของหมวกทั้งใบเนี่ย จะเคลือบเป็นแบบเคลือบเงาแล้วเป็นเกล็ดเป็นเกล็ดเพชรเรียกเป็นเกล็ดเพชรเล็กๆ ละเอียดละเอียดก็จะวิบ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 เล็กๆนะครับ ก็สวยงามนะครับ โดยอย่างเงี้ย โดยลายของเขานะครับก็จะเขียนอยู่แล้วนะครับว่า เป็น Isle of Man นะครับเนี่ยด้านนี้นะครับ เป็นสีทองนะครับ ตัวหนังสือดำนี่ก็แดง แล้วตรงนี้จะมีกลิ่นอายแบบความเป็นแบบ ธงหมากรุกนะครับ checker flag นะครับ ก็จะเป็นแบบอารมณ์แบบสปอร์ตแข่งขันทัวร์นาเมนต์อะไรประมาณนี้ มีโลโก้ของ TT นะครับ TT เนี่ยก็เป็นรายการแข่งอยู่ในเกาะแมนนะครับของ ทางสหราชอาณาจักรทางอังกฤษเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นแข่งกับปิดเมืองแข่งกันแบบขี่กันความเร็วเยอะๆอะไรเนี่ยครับ ก็หลายๆท่านก็น่าจะพอเคยได้ยินแล้วนะครับ แล้วก็จะมีแผนที่เกาะนะครับ ด้านหลังก็จะมีเป็นตัวรูปของเป็นถ้วยนะครับ แล้วก็ จะเขียนเลยครับ Limited Edition นะครับ ตัวนี้จะไปเขียนเลย Limited Edition นะครับ เป็น Isle of Man นะครับ ซึ่งทาง ARAI เนี่ยก็จะทำมาเป็นยาวนานมาหลายปีแล้วครับ น่าจะตั้งแต่ปีก่อนปี 2010 อีกครับ ก็จะมีรุ่นออกมาทุกปีทุกปีเลย แล้วก็เป็นที่นิยมแก่นักสะสมนะครับ เอามาใช้ใส่ขับใส่ขี่ก็หล่อๆกันได้นะครับ แต่ละปีก็จะเปลี่ยนลายเปลี่ยนสีกันไปก็เป็นหมวกสะสมอีกหนึ่งรุ่นของ ARAI นะครับ ที่ให้ความนิยมในการใช้งานนะครับ แล้วก็อย่างตัวหมวก RX-7V ก็ ก็หลักๆก็เป็นหมวก นะครับวัสดุเป็นไฟเบอร์กลาสนะครับ ก็มีช่องลมต่างๆนะครับประมาณนี้เปิดสไลด์ช่องลม นะครับ shield ก็เปิดยกขึ้นหน้าได้ ตัว shield เราก็ซื้อเพิ่มได้นะครับ เป็น shield ดำ shield ประหลอดอะไรพวกนี้นะครับ นวมภายในซักล้างได้นะครับ สายรัดคางเป็นดีลิงนะครับ ตัวนวมก็เป็นผ้าพวก anti-bacteria ลดความอับชื้นต่างๆประมาณนั้นนะครับ ช่องลมด้านหลัง นะครับ ก็ปรับเปิดปิดได้นะครับ สไลด์เปิดปิดได้ให้ลม ระบายให้ลมหมุนเวียนภายในหมวกยังไงนะครับสปอยเลอร์ด้านหลังก็ยกขึ้นได้นะครับ ปรับยกปรับลง ได้นะครับ ปรับลงแล้วกดขึ้นมานิดนึงปรับลงได้จะ ประมาณนี้ครับ ก็เจ้าตัว TT 2020 นะครับ ก็ลองดูครับ เป็นหมวกที่ให้สีมาแบบ อารมณ์เหมือนแบบเกือบจะย้อนไปยุคแรกๆแล้ว ประมาณครับจะออกเป็นโทนดำๆทองทองคอนเซปต์ของ TT เขาจะมีแบบ ความมีสีทองทองอะไรอย่างนี้อยู่แล้วทองทองมีธงหมากรุกนะครับคอนเซปต์ ของตัว TT นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ก็สวยงามครับอย่างเรื่องของ ความปลอดภัยมาตรฐานของตัว RX-7V เนี่ยก็มีมาตรฐานพวก Snell พวก ECE แล้วก็มอกอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็ซึ่งเป็นหมวกของ ศูนย์ ARAI Thailand นะครับ ก็เบิกอะไหล่ นะครับซ่อมได้สั่งได้ที่ลูกค้าเอาไปทำ ชิ้นกรอบนี่แตกเนี้ยเราก็เบิกสีเดิม มาเปลี่ยนมาติดได้นะครับ ยังไงก็เป็นหมวกที่น่าสะสมและเป็นหมวกที่น่าเล่นใส่หล่อๆเท่ๆกันได้อีกหนึ่งตัวจาก ARAI นะครับ ยังไงสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ทางจะเป็น Facebook นะครับ เว็บไซต์แล้วก็Line @changmoto แล้วก็ CHANGMOTO Channel ทาง YouTube ด้วยนะครับผมถ้าสนใจไงก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชมกันและพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ